สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะอาจารย์จะมาพาพวกเราดูการเกิดไฮโดรลิซิสของน้ำนะคะซึ่งสมการการเกิดไฮโดรลิซิสของน้ำจะอยู่ในกล่องข้างล่างตรงนี้นะคะ น้ำนะคะเกิดไฮโดรลิซิสได้เป็นแก๊สไฮโดรเจนแล้วก็แก๊สออกซิเจนนะคะการเกิดไฮโดรลิซิสแปลว่าปฏิกิริยานั้นเกิดเองไม่ได้นะคะคือต้องให้ ศักย์จากภายนอกเข้าไปนะคะซึ่งถ้าเราพิจารณานะคะการเกิดไฮโดรลิซิสของน้ำมันก็เหมือนปฏิกิริยารีดอกซ์ทั่วไปนะคะคือต้องมี 2 ครึ่ง reaction ครึ่งแรกก็จะเป็นครึ่งออกซิเดชันนะคะน้ำเกิดออกซิเดชันนะคะมีอิเล็กตรอนออกมา 4 ตัวนะแล้วก็เกิดแก๊สไฮโดรเจน ในขณะที่ฝั่งที่เป็น reduction นะคะก็น้ำรับอิเล็กตรอน2 อิเล็กตรอน แล้วก็ได้เป็นแก๊สไฮโดรเจน ซึ่งศักย์ของการเกิด reduction นะคะจะอยู่ที่ติดลบ 0.42 โวลต์ ในขณะที่ ศักย์ของการเกิด oxidation อันนี้อาจารย์กลับสมการแล้วนะคะได้เป็น E0 oxidation อยู่ที่ลบ 0.82 ถ้าเราจะหาศักย์ของเซลล์ การหาศักย์ของเซลล์นะคะก็คือ oxidation นะคะบวกกับศักย์ของ reduction นะคะซึ่ง ก็คือ ลบ 0.82 บวกกับ ลบ 0.42 ซึ่งพอรวมออกมาแล้วมันก็จะได้ ศักย์ ของการเกิดไฮโดรลิซิสอยู่ที่ติดลบ 1.42 โวลต์นะคะ ซึ่งถ้า พวกเราสังเกตดูนะคะอาจารย์จะมีวงเล็บข้างหลังศักย์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ศักย์ตรงนี้ หมายความว่ายังไงนะคะ หมายความว่าถ้าเป็นตามตาราง reduction potential นะศักย์ที่มันควรจะเกิดปฏิกิริยาก็ตามเลขที่เราเขียนตรงนี้นะคะ แต่ว่าในความเป็นจริงของการเกิดปฏิกิริยาพบว่านะคะการเกิด oxidation ของน้ำจะต้องใช้ศักย์ประมาณ 1.4 แล้วก็ศักย์ของการเกิด reduction จะใช้ประมาณที่ติดลบ 1.0 ก็คือค่ามันต่างจาก ค่าในตารางที่เป็นทางทฤษฎีนะคะ ซึ่งศักย์ ที่แสดงตรงนี้นะคะเราเรียกว่าศักย์เกินตัวนะคะหรือ over potential นะคะอันนี้เวลาเรารวมเซลล์ศักย์ของเซลล์มาจะอยู่ที่ติดลบ 1.24 แล้วก็ศักย์ของมันที่เวลาเกิดปฏิกิริยาจริงๆ จะอยู่ที่ประมาณ 1.6 ถึง 2.0 โวลต์ ก็ถือว่าเป็นศักย์ over potential หรือศักย์เกินตัวเหมือนกัน การที่เกิดศักย์เกินตัวนะคะเกิดจากอะไรนะคะจริงๆ แล้วศักย์เกินตัวตัวนี้มันก็คือเปรียบเทียบง่ายๆ ก็คือเหมือนกับว่า ถ้ามันควรจะเกิดอ่ะมันอาจจะเกิดที่ตรงนี้ แต่ในความเป็นจริงพอทำปฏิกิริยาจริง มันไม่ใช้ศักย์เท่านี้ แต่ว่ามันต้องใช้ศักย์เท่านี้ เหมือนกับว่ามันเกิดการหน่วงของการเกิดปฏิกิริยานะคะหรือแรงต้านของการเกิดปฏิกิริยา ซึ่งจริงๆ แล้วมันมีหลายสาเหตุนะคะ ก็อาจจะบางส่วนก็อาจจะมาจากความต้านทานของอิเล็กโทรไลต์หรือขั้วไฟฟ้า หรือว่าบางส่วนก็อาจจะเกี่ยวข้องกับ การขาดแคลนตัวให้อิเล็กตรอนหรือตัวรับอิเล็กตรอนที่ผิวของขั้วไฟฟ้านะคะซึ่ง โดยปกติก็จะ มีสารบางตัวนะคะที่เป็น over potential แบบนี้นะคะ ซึ่งในการเกิดปฏิกิริยา electrolysis ของน้ำนะคะ delta G ของมันมีค่าเป็นบวก มันก็สอดคล้องกันกับศักย์ของเซลล์ใช่ไหมคะ คราวนี้ การเกิด electrolysis ของน้ำเมื่อกี้เราคุยกันแล้วบอกว่าได้ไฮโดรเจน 2 โมลใช่ไหมแล้วก็ได้ออกซิเจน 1 โมล ถ้าเวลาที่เราจะ ต่อจริงๆเราสามารถทำเองที่บ้านง่ายๆนะคะก็คือเอา แบตเตอรี่อย่างน้อย 9 โวลต์นะคะมาต่อแล้วก็ใช้ไส้ดินสอเป็นขั้วอิเล็กโทรดแล้วเราก็จุ่มลงไปในน้ำนะคะต่อแบตเตอรี่ถ่านไฟฉายหรือถ่านที่เป็น 9 โวลต์เข้าไป เราก็จะสามารถเห็น การเกิดแก๊สเกิดขึ้นนะคะซึ่งตัวในเซตการทดลองที่อาจารย์เอามาแสดงตรงนี้นะคะเป็นเซตที่แสดงให้เห็นการเกิดแก๊ส เราจะเห็นว่า ฝั่งที่ label ว่าเป็นไฮโดรเจนตรงนี้นะคะระดับของน้ำซึ่งแก๊สมันถูกแทนที่ แก๊สมันแทนที่น้ำนะคะฉะนั้น น้ำมันก็จะลดปริมาตรลงถูกไหมคะในฝั่งที่เป็นออกซิเจนเกิดแก๊สนะแก๊สมันขึ้นไปมันก็แทนที่น้ำมันก็ไล่น้ำระดับน้ำลงเราจะเห็นว่า ช่องว่างตรงนี้ก็คือไฮโดรเจนไปแทนที่น้ำเยอะกว่า ในขณะที่ฝั่ง ออกซิเจนนะคะแทนที่ได้น้อยกว่า ซึ่งถ้าเราดูนะคะมันก็จะสอดคล้องกับจำนวนโมลที่เกิดขึ้นเห็นไหม น้ำเกิดไฮโดรเจนเนี่ย2โมล ฉะนั้น ในขณะที่ออกซิเจนเกิดแค่1โมลฉะนั้น โมลของไฮโดรเจนจะเกิดได้เยอะกว่า เพราะว่าเกิดได้ 2 เท่า ฉะนั้นเวลาที่เราสังเกตการเกิดไฮโดรลิซิสเราสามารถสังเกตได้ว่า ฝั่งไหนนะคะฝั่งไหนที่เกิด reduction ก็คือฝั่งที่เกิดไฮโดรเจน ไฮโดรเจนจะเกิดเยอะกว่า ฉะนั้นฟองของมันก็จะ ฟองจำนวนเยอะกว่านะคะเป็นแบบว่าฟองแก๊สจะเยอะกว่า ในขณะที่ถ้าเป็นออกซิเจน ฟองแก๊สก็จะน้อยลง หรือเวลาที่พวกเราทำแลบที่เป็นเคมีไฟฟ้าที่ แสดงการเกิด elec￼trolysis นะเราสามารถใช้อีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือการ เติมฟีนอฟทาลีนนะคะการเติมฟีนอฟทาลีน เติมฟีนอฟทาลีนนะคะ ซึ่งฟีนอฟทาลีนนะคะ ฟีนอฟทาลีนอาจารย์ไม่แน่ใจนะว่าทุกคนรู้หรือเปล่านะคะฟีนอฟทาลีนเวลาที่มัน อยู่ในสารละลายที่เป็นเบสนะคะมันจะเป็นสีชมพูสีชมพูถึงแดงนะคะซึ่งบางทีเวลาที่ เป็นเบสบางทีจะใช้คำว่ามันเป็นสีแดงเลยนะคะในขณะที่ถ้ามันอยู่ในสภาวะที่เป็นกรดมันจะ ใสไม่มีสีนะคะไม่มีสีฉะนั้น วิธีการอันหนึ่งที่เขาจะตรวจสอบว่าฝั่งไหนนะคะที่เกิด reduction ฝั่ง reduction มันเกิดไฮโดรเจนแก๊ส ดูจากจำนวนฟองก็ได้ใช่ไหมคะหรือ จะดูการเปลี่ยนสีของสารละลายก็ได้เพราะว่ามันเกิดไฮดรอกไซด์เกิดขึ้นฉะนั้นถ้าเราหยดฟีนอฟทาลีนลงไปตรงขั้วนะตรงขั้วที่เกิดไฮดรอกไซด์ก็จะเป็นสีชมพู ในขณะที่ถ้าเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่เกิดออกซิเจนก็จะไม่เกิดสีชมพูนะคะอันนี้เรามาดูว่าการเป็นขั้วบวกขั้วลบ ขั้วบวกขั้วลบนะคะ สำหรับปฏิกิริยาที่เป็น galvanic cell กับ electrolysis เนี่ยหรือ electrolytic cell เนี่ย การเกิด oxidation นะการเกิด oxidation มันยังเป็นแอโนดเหมือนกันนะคะแอโนด ในขณะที่ฝั่งที่เป็น reduction ก็เป็นแคโทดเหมือนกันนะคะเป็นแคโทด เรียกเหมือนกันทั้ง galvanic cell แล้วก็ electrolytic cell แต่ถ้าเป็นเรียกขั้วนะคะขั้ว ระหว่าง galvanic cell กับ electrolytic cell เนี่ยจะตรงกันข้ามกันนะคะถ้าเป็น galvanic cell เดี๋ยวอาจารย์เขียนตรงนี้นะคะ galvanic cell galvanic cell ฝั่งที่เกิด oxidation นะคะจะเป็นขั้วลบ ในขณะที่ฝั่ง reduction จะเป็นขั้วบวก แต่ถ้าเป็น electrolysis cell ขั้วจะตรงกันข้ามนะคะ ฝั่งที่เป็น reduction reduction ตรงนี้นะคะ ถ้าเป็น galvanic cell นี่จะเป็นขั้วบวกใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็น electrolytic cell มันจะเป็นขั้วลบ เพราะว่ามันมารับอิเล็กตรอนที่ขั้วลบ โอเคไหมคะ ฉะนั้น ขั้วของมันนะคะ ขั้ว reduction จะเป็นขั้วลบ ในขณะที่เป็น oxidation จะเป็นขั้วบวก จะตรงกันข้ามกันนะคะ ความเป็นขั้วนี่จะต่างกัน แต่ว่าถ้าเป็นการเรียก oxidation ก็ยังเป็นแอโนดเหมือนเดิม ถ้าเป็น reduction ก็ยังเป็นแคโทดเหมือนเดิมนะคะคราวนี้ เรามาดูเชื่อมโยงกันกับ การเกิด electrolysis ก็คือเรามาดูว่าถ้าเราจะ ให้น้ำ เกิด electrolysis จะเกิดออกซิเจน 1 โมล จะต้องใช้กี่ฟาราเดย์ เกิดไฮโดรเจน 1 โมล ใช้กี่ฟาราเดย์ เราดูตรงนี้นะคะ เราจะเห็นว่าการเกิดออกซิเจน ต้องใช้อิเล็กตรอน 4 โมล ดังนั้นแปลว่าการที่เราจะเกิด electrolysis เกิดออกซิเจน 1 โมล จะต้องใช้ 4 อิเล็กตรอนถูกไหม ซึ่ง 4 อิเล็กตรอนตัวนี้คือ 4 ฟาราเดย์ ในขณะที่ถ้าการเกิด ไฮโดรเจนไฮโดรเจน 1 โมลจะใช้ 2 อิเล็กตรอน เกิด ไฮโดรเจน 1 โมล จะใช้ 2 อิเล็กตรอน ก็คือ 2 ฟาราเดย์ ฉะนั้นเวลาที่เราคำนวณ เราก็จะคิดแบบนี้นะคะนักศึกษาไม่งงนะคะ ก็เกิดออกซิเจน 1 โมลแปลว่าใช้ 4 อิเล็กตรอนก็คือ 4 ฟาราเดย์ ถ้าเกิดไฮโดรเจน 1 โมลก็คือใช้ 2 ฟาราเดย์ก็คือ 2 อิเล็กตรอนนะคะ ก็คำนวณปกติ ถ้าอยากดู ตัวอย่างการคำนวณนักศึกษาก็สามารถเข้าไปดูในช่องของอาจารย์ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีผู้สนับสนุนสำหรับการทำคลิปนะคะคือผลิตภัณฑ์ของอาจารย์เองนะคะ เป็น ผลิตภัณฑ์ เกี่ยวกับการปรับสมดุลลำไส้นะคะ เป็น โกโก้ซินไบโอติกนะคะ มีจุลินทรีย์ดี แล้วก็มีทั้งอาหารจุลินทรีย์ที่เป็นพรีไบโอติกที่เป็นอินูลินที่สกัดจากแก่นตะวันนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ของอาจารย์เองนะคะ นักศึกษาหรือใครที่มีปัญหาระบบลำไส้นะคะ สามารถที่จะ เข้าไปดูใน TikTok หรือใน LINE ที่อาจารย์แปะไว้ตรงนี้ได้นะคะจะได้ราคาโปรโมชั่นนะคะ ถ้าผ่าน ไลน์ของบริษัทนะคะ แต่ถ้าเป็นใน TikTok ใครที่มีผู้ติดตามเยอะๆนะคะ เกิน 1,000 สามารถไป Affiliate ปักตะกร้าได้นะคะ หรือเข้าไป ช็อปใน Shopee ได้นะคะ ก็ถ้าอยากให้อาจารย์พาทำโจทย์หัวข้อไหน นักศึกษาก็แจ้งมาในแชทได้นะคะ ขอบคุณค่ะ